สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับซ่องสาวหวึงนะคะ พี่น้องจ๋าพบกับซ่องสาวหวึงเนาะ อ่า วันนี้ก็มีแนวทางเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางมัดรวมห้าลาวนะคะ อ่า ก็จะมีลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาว Vip ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี vip นะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเรามาดูผลสรุปของวันที่สิบแปดกันก่อนเนาะพี่น้องจ๋า อ่า ว่าออกตัวไหนกันบ้างเนาะ วันที่สิบแปดนะคะ ลาวสตาร์ออกหกสองสองนะคะ หกสองสองแอดก็บอมีเนาะพี่น้องจ๋าก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างห้าเก้านะคะ ห้าเก้าก็หลุดไปเช่นกันนะคะ แต่ว่าตารางห้ามานะคะ ตารางห้ามาเนาะ ส่วนลาวสามัคคีสี่หกสี่นะคะ ล่างเก้าสี่สี่มาบนล่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เก้าสี่สี่เก้าแอดกับบอมี่เนาะพี่น้องจ๋า มีแต่สี่เจ็ดนะคะ ตารางก็มีแต่สี่นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ลาวสามัคคี vip หนึ่งหกหนึ่ง หกหนึ่งกับบอมี่เนาะพี่น้องจ๋า อ่า มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ หนึ่ง อ่า ตารางเรามานะคะ ตัวเด่น อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ส่วนลาว vip สี่สี่เจ็ดเนาะ สี่เจ็ดตารางมานะคะ แล้วก็สี่เจ็ดเข้าตรงๆตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะ อ่า ล่างแปดสี่นะคะ แปดสี่มาตารางนะคะ แปดสี่มาตารางนะคะ เด่นทั้งแปดแล้วก็ เจ็ดมานะคะ วิ่งรูดที่เจ็ดมาเนาะ สำหรับ อ่า ลาว vip นะคะ อันนี้ไปเข้าตารางเนาะ แปดสี่แอดไม่ได้เอานะคะ ลาวสตาร์ V เจ็ดหกห้า เจ็ดมาหลักร้อยนะคะ อ่า ล่างเก้าแปด แอดมีแปดเก้านะคะ พี่น้องจ๋า เข้าที่ตัวกลับนะคะ อันนี้ก็หลุดไปเนาะ อ่า ก็เข้าไปสองคู่เนาะ แล้วก็ตารางหนึ่งคู่นะคะ วันนี้ก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ พี่น้องจ๋าก็ยังดีเนาะ ดีกว่าหลุดนะคะ อ่า มาตามต่อนะคะ พี่น้องจ๋า มาตามต่อกันของวันที่ สิบเก้าเนาะ วันที่สิบเก้านะคะ วันที่สิบเก้า สิบเก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พี่น้องจ๋า ดู แอดก็ลืม ลืมเขียนวันที่ไว้ อ่า ลาวสตาร์ หรือว่า vip ลาว vip นะคะ ลาวสามัคคี vip เด่น วิ่งรูด ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเอง ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะคะ อ่า คำนวณออกมาแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางเนาะพี่น้องจ๋าตารางกำลังวันเรานะคะ มีสี่ สาม สอง เจ็ด ห้า แปด นะคะ เด่นนะคะ เด่นที่สามกับสี่ เด่นที่สามกับสี่วิ่งรูดที่สามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอร์จับคู่กันนะคะ พี่น้องจ๋า มีสามศูนย์ สามสอง สามแปด สามเก้า นะคะ อ่า ส่วนสี่เนาะ สี่ก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก แล้วก็สี่เก้า นะคะ อ่า ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมีเจ็ดสอง หกแปด ห้าเจ็ด แล้วก็ สามสาม นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ใส่สี่สี่ด้วยนะคะ กันเบิ้ลไว้เนาะ สามสามสี่สี่ นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูตัวที่แอดชอบเนาะ ว่าจะมีตัว อ่า ที่ชื่นชอบที่เหมือนกันหรือเปล่านะคะ อ่า สำหรับสามที่แอดชอบเนาะ ก็คือ สามศูนย์ กับ สามสอง นะคะ ส่วนสี่นะคะ สี่สาม กับ สี่หก อ่าส่วนชุดกันนะคะแอดชอบหกแปดแล้วก็สี่สี่นะคะ อ่าห้าเจ็ดก็ชอบ ถ้าชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้รวมทั้งหมดห้าลาวนะคะก็จะหลายตัวหน่อยนะคะ อ่าสามารถวิ่งรูดหรือจับคู่ในตารางก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะขอบคุณทั้งในกลุ่มแล้วก็อ่าหน้าช่องนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาได้เนาะ อ่า ไอ ดี ไลน์นะคะแอดลงไว้ที่ชุมชนนะคะสามารถแอดเข้ามาได้เนาะ อ่าในกลุ่มก็จะมีหลากหลายนะคะพี่น้องจ๋า อ่าหุ้นน้องลงเฉพาะในกลุ่มนะคะไม่ได้ลงหน้าช่องเนาะ อ่า ถ้าสนใจก็แอดเข้ามาได้นะคะสุดท้ายนี้เนาะก็ โชคดีกันทุกคนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ